นิทานชาดกเรื่อง นางกากี ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุ ผู้กสันจะสึกรูปหนึ่งตรัสให้โอวาทว่า ภิกษุธรรมดามาตุคามหรือผู้หญิงใครๆก็รักษาไว้ไม่ได้ โบราณบัณฑิตในครั้งก่อนถึงจะยกมาตุคามขึ้นไปไว้ในวิมานฉิมพี ในท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่อาจรักษาสัตว์ลีได้ แล้วได้นำอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระราชาผู้ครองเมืองพาราณสี มีมเหสีพระนามว่ากากาติ มีพระรูปโฉมงดงามยิ่ง ใครเห็นใครก็ลุ่มหลงในความงาม ในวันหนึ่งมีพญาครุฑตนหนึ่ง แปลงร่างเป็นมนุษย์มาเล่นสกาคือการพนันชนิดหนึ่งกับพระราชา ได้พบเห็นพระนางกากาตินั้นแล้วเกิดความรักใคร่ในนาง จึงแอบพานางหนีไปอยู่ที่วิมานฉิมพีอันเป็นที่อยู่ พระราชา เมื่อไม่พบเห็นพระเทวี จึงตรัสเรียกคนธรรพ์ชื่อณตกุเวลมาเข้าเฝ้า พร้อมมอบหมายให้นำพระเทวีกลับมาให้ได้ ฝ่ายคนธรรพ์ทราบที่อยู่ของครุฑแล้ว จึงไปนอนแอบซุ่มอยู่ในดงตะไคร้ข้างสลูกหนึ่ง พอครุฑบินไปจากสระก็แอบกระโดดเกาะระหว่างปีกครุฑไปจนถึงวิมานฉิมพลี แอบได้เสียกับพระนางกากาติที่วิมานนั้น แล้วก็อาศัยครุฑนั้นแหละกลับมาเมืองพาราณสีอีก ในวันหนึ่ง ขณะที่พญาครุฑเล่นสกากับพระราชาอยู่ คนธรรพ์ก็ทำทีเป็นถือพิณมาที่สนามสกา ขับร้องเป็นเพลงว่า หญิงรักคนรักของเราอยู่นะที่แห่งใด กลิ่นของนางยังหอมฟุ้งมาที่แห่งนั้น ใจของเรายินดีในนางใด นางนั้นชื่อกากาติอยู่ไกลจากที่นี้ พญาครุฑพอได้ฟังแล้วสะดุ้งจึงถามเป็นในว่า ท่านข้ามทะเลมหาสมุทรทั้ง7แห่งไปได้อย่างไร ท่านขึ้นวิมานฉิมพลีได้อย่างไร คนธรรพ์จึงตอบว่า เราข้ามทะเลมหาสมุทรทั้ง7แห่งได้ก็เพราะท่าน ขึ้นวิมานฉิมพลีได้ก็เพราะท่านนั้นแหละ พญาครุฑพอได้ทราบความจริงแล้ว ก็กล่าวติเตียนตนด้วยความเสียใจว่า ช่างน่าติเตียนเสียนี่กระไร เรามีร่างกายใหญ่โตเสียเปล่าไม่มีความคิด จึงเป็นพาหนะให้ชายชูของเมียทั้งไปและกลับ น่าเจ็บใจจริงๆ กล่าวจบก็คืนร่างเป็นพญาครุฑ ไปนำพระนางกากาติมาคืนพระราชา แล้วไม่หวนคืนกลับมาเล่นสกากับมนุษย์อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครจะเก็บรักษาสัตว์ลีไว้ได้ นอกจากสัตว์ลีนั้นจะรักษาตนเอง